ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
ขอประทานโทษนะครับ คุณพริ้งใช่ไหมครับ
ใช่
เอ่อคุณท่านให้มาพาคุณพริ้งเข้าไปด้านในครับ เชิญครับ
ไม่ต้อง คนอย่างแกไม่ต้องพาฉันไปฉันไปเองได้
ครับ งั้น
สกปรก
บอก
คุณพริ้งครับ คุณพริ้ง ความรักของผมมีค่ามากมายนะครับ แต่ผมไม่เคยให้ใครมาก่อน คุณพริ้งรู้สึกได้ไหมครับ
ฉันไม่เชื่อ ถ้าหมอรักฉันจริงหมอก็ต้องเลือกฉัน ไปตัดไข่กับแม่ซะทำได้ไหมล่ะ
คุณพริ้ง
เห็นไหมหมอก็ทำไม่ได้
คุณพริ้งคุณพริ้งเดี๋ยวก่อนครับคุณพริ้งคุณพริ้ง
คุณพริ้งครับ คุณพริ้ง ผมคิดถึงคุณพริ้งจังเลยครับ
ไพโรจน์
คุณพริ้ง ผมขอตังค์คุณพริ้งได้ไหมครับ
ไอ้แมงดา เลี้ยงแกฉันเลี้ยงหมาดีกว่า ไปพ้น
คุณพริ้ง
พริ้งครับ
คุณประสาน
ขอโอกาสผมอีกครั้งได้ไหมครับเราลองกันใหม่อีกสักทีนะครับ
ไม่ ฉันลองจนเป็นตะคริวไปหมดแล้วไปพ้น
คุณพริ้งอีกทีเดียวครับ
ไม่ หมอหมอคะฉันรักหมอนะฉันรักหมอไม่น้อยไปกว่าคนอื่นเลย
ผมเป็นหมอนะไม่ใช่ควาย คำพูดเป็นนายของเรา พูดอะไรไว้ รับผิดชอบด้วย
ลิง ลิงของหลวง มานี่เลยมานี่เลยมานี่จะไปไหนพี่จะไปไหน
ก็หลวงปล่อยฉันนะ
อะไรใครหลวง
ไอ้หลวงปล่อยฉันนะ
นี่แกเล่นเรื่องไหนเนี่ย
บอกให้ปล่อยนี่หลวงฉันนะ
หลวงอะไรไม่ปล่อยแกเล่นเรื่องไหน
ปล่อย ปล่อยฉันไป
แน่ไม่หลุดด้วยเออ
คุณเปรม คุณเปรม คุณเปรมฉันรักคุณเปรมนะคุณเปรมอย่าทิ้งฉันไปนะฉันไม่มีใครแล้ว
คุณพริ้ง คุณพริ้งอย่ามายุ่งกับผมพริ้ง
คุณเปรม
อย่ามายุ่งกับผม
ทำไมนะคุณเปรม
ผมจะอ่านหนังสือ
คุณเปรม
คุณพริ้ง
ไม่มีใครรักฉันเลย ไม่มีใครรักฉันเล ไม่มีใครรักฉันเลย ไม่มีใครรักฉันเลย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น
หยุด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 
ชีวิตมันมันจัดการได้
ถูกชีวิตจัดการได้
มีมีคนรักอยู่
มีคนรักคนรักจันเยอะแยะมากจันไม่ต้องห่วง
ใช่ใช่ใช่ผู้จัดมาแล้วผู้จัดมาแล้ว
ผู้จัดมาแล้วด้วยแล้วก็ชีวิตจริงคนดูเกลียด
เกลียดมันเหรออย่าไปบอกมันสิเดี๋ยวมันรู้มันไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัว
เอาคนรักจันเยอะนะลูก
ถึงเขาจะเกลียด
การแสดง
ถึงกันจะเกลียดเขาก็ดูกันทั้งเมือง
ถูกต้อง
อ่า
หนูสวย
ไม่ต้องห่วงแล้วแล้วหนูเนี่ย แล้วหนูเนี่ยได้ระดับ record ระดับโลก
เพราะอะไรคะ
สามีสามารถจัด exhibition ได้
ถูกต้อง
เชิญนะสามีฮะเชิญนะเชิญนะ ต่อแถวกันมาต่อแถวครับนี่ชั้นสองชั้นสอง
ไม่ใช่
สามีสามี
แกล้งแกล้งสักขนาดนี้ยังไม่ยอมหลุด
เดี๋ยวชั้นสองชั้นสองให้ภรรยาอยู่หน้าคนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนให้ครบก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ขาดหนึ่งขาดคนคนเดียว
ขาดเบอร์ห้า
ขาดใครไป
เอาพี่ลิงมาแทนก่อนไหม
เออพี่บอกเลยนะในบรรดาสามีจัดทั้งหมดเนี่ยนะ พี่คิดว่าหนูไม่ควรจะมีตัน
ไม่ยอมหลุดไม่ยอมหลุด
เฮ้ยมันมันไม่หลุดด้วยนะ
แต่แต่คุณเล่นนะโอ้โหมีน้ำตาคลอด้วยเมื่อกี้เห็นนะ
เล่นจริงจะบอกให้คุณผู้ชมคะแค่นี้ยังน้อยค่ะเพราะตอนเบื้องหลังถ่ายจริงพี่โน่จัดหนักกว่านี้
หนักกว่านี้
หนักกว่านี้
เราไปคุยกันเพราะว่าสิ่งที่ผมอยากรู้คือละครทุกเรื่องจะสอนอะไรเราเสมออย่าเพิ่งไปตัดสินเธอ
ครับ
ใช่ไหม
แต่ก่อนจะไปขอตบ
ไม่ได้พี่
โอ้โห
อนุญาตคนไม่มาเดี๋ยวให้เป็นผัวคนที่ห้า
ได้งั้นเป็นก็ตอนนี้
พี่พี่แต่ผัวคนที่ห้าโดนโดนแทงตายนะ
โดนแทงตาย
โอ้ยไม่เป็นไรเพราะพี่โดนเมียแทงอยู่
ก็สมน้ำหน้าโดนเมียแทงบ้างแทงเขาไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
ไปหาที่คุยดีกว่า
จะพอเล่นกำกึ่ง เอาละครับตอนนี้เราจะได้มารับรู้กันว่าละครเรื่องนี้นอกจากเรื่องราวที่มันเข้มข้นชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่มัน
ชีวิตหลากมิติชีวิตหลาก
ชีวิตหลากมิติและละครเรื่องนี้กำลังจะบอกอะไรกับเราแต่ก่อนอื่นเราได้คุยกับคนอื่นแล้วว่าใครเป็นยังไงแต่ใครยังไม่ได้คุยจักรจันทร์จักรจันทร์ตอนนี้เป็นยังไงคะแต่งงานยัง
ยังยังไม่แต่งค่ะไม่ต้องห่วงค่ะคุณผู้ชมถ้ามีแฟนเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาประกาศในรายการนี้ที่แรก
ทำไมถึงไม่มีแฟน
ก็ความสุขคนเราก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่าง
อย่าบอกว่าไม่มีคนมาจีบเลย
มีบ้าง
แต่มักจะเจอคนแบบพี่โน่
แต่ช่วงนี้ยังไม่มี
มาโยนอ้อมมาทางนี้ได้ยังไง
ไม่ก็คือหนูก็เป็นคนรักสัตว์ใช่ไหมหนูก็อยากได้แบบเออคนที่เขาแบบว่ารักสัตว์ด้วยแล้วเข้าใจงาน
นี่ไง ลุงโน่ไงลุงโน่ชอบแมวมากรักแมวมาก
ไม่เป็นไรหนูอยากได้คนที่อายุไล่เลี่ยกันจะได้คุยกันรู้เรื่อง
โอ้โหพูดแบบไม่เหลือเยื่อใย
ไม่เหลือเยื่อใยเลยจบ
จานจานนอกจากงานตอนนี้จานทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ใช่ไหมคะคุณผู้ชม
อะไรเดี๋ยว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 
งาน
อะไร ฉันจะถามว่า
ก่อน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อย่านะ
หยุดก่อน
นะ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับ เด็กมันจะขายของครับแต่ผมห้ามมันไว้ก่อนที่นี่จะถามกิจกรรมอื่นเล่นกีฬา อะไรก็เอาชีวิตก่อน
ชีวิตอะครับก็เป็นนักแสดงเหมือนเดิม
อ่านอกจากการแสดง
นอกจากการแสดงก็กำลังจะผันตัวเป็นนักธุรกิจ
มันไม่ไปเรื่องอื่นเลย
ออกกำลังกายไหมไปเล่นกีฬา
เล่นกีฬาโยคะโยคะ
โยคะ
อะไรยังไง
โยคะแล้วก็ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยปกติไม่ได้หวือหวาเหมือนคนอื่นไม่ได้แบบว่าสายแข็งแบบพี่โน้ต
แล้วทำธุรกิจ
แล้วก็
อย่า
อย่าเพิ่งเลย เคไอ้บ้า
อันนั้นอันนั้นมาแน่ๆแต่ว่าเอาชีวิตมันก่อนแล้วอันนั้นมาไม่พอไอ้นี่เตรียมชักแล้วนะ
ไม่ได้ใครเริ่มใครเริ่มผมชักเลยอย่านะ
ไม่คือตอนแรกหนูจะเปิด cat cafe
เออที่ท่านน้องเคยบอก
แต่ว่าที่ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมคะ
ยังไม่เปิด
แล้วก็
ปีที่แล้วเศรษฐกิจไม่ดี แล้วนึกว่าปีนี้ดี
ก็เลยไม่เปิด
เขาก็เลยไม่เปิดไง
อ๋อเหรอ
เพราะว่าคนรักแมวเขาเป็นคนที่แบบว่าเฉพาะกลุ่ม
นี่ไงเปิด cat cafe ปรึกษาลุงสิลุงก็อยาก
ได้ลุงเอาด้วยลุงลุง
ลุงก็อยากเปิด
ลุงไม่อยากเปิดแล้ว
ลุงอย่าเปิดเลยลุงเปิดทุกอย่างเจ๊งทุกอย่างทุกคาเฟ่ร้านไม่มีทางเหลือตั้งแต่ร้านบนดอยยันใต้น้ำเจ๊งหมด
ไอ้ลิงอะเอามาพูดอย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการ
ไม่เป็นไรเพราะเรามีน้องที่ดำเนินรอยตาม
ไม่แต่ว่าตอนนี้อะไรนะ
วิลล่าบริดา
รีสอร์ท
เฮ้ยเต็มเต็ม
คนเต็มตลอด
ส้วมเต็มเลย
พี่หนูอยู่เลยค่ะวันนี้คือเทปของพริ้งคนเริงเมือง
ใช่
ก็ต้องคุยแต่พริ้งคนเริงเมือง
ห้ามเอาของอะไรมา
ห้ามเอาของอะไรมาคุยทั้งสิ้นพริ้งคนเริงเมืองต่อเลยค่ะ
งั้นก็ต้องตัดตั้งแต่แมงโก้
ไม่ยอม
เป็นคนยอมคนบ้างได้ไหม
ไม่ใช่หนูจะบอกกำลังจะบอกว่าเวลาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สิบห้าแล้วที่หนูเข้าวงการก็คือเหมือนกับว่า vision ของหนูกว้างขึ้นหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูต้องทำธุรกิจ
มันกลับมาได้
เอาละครับหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับผม
ตอนหน้า
หนูก็เลยรู้สึกว่าเออหนูไปเจอธุรกิจนึงอะไรนี้เกี่ยวกับการป้องกันอุบัติภัยอ่าอะไรอย่างนี้
อ๋อหนูเปิดบริษัทประกันภัยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะหนูก็เลยแต่เรน
เฮ้ยมีเหรอมีตรงนี้
อะไรอะไร
นี่
อะไรฮะขายลูกบอลนี่
ลูกบอลดับเพลิง
อ๋อเคยได้ยินมาแล้ว
มันก็จะแบบเหมือนแบบว่าเอ่อถังดับเพลิงเนี่ยเขาต้องแบบว่า
ต้องไปฉีด
ต้องไปฉีดแต่อันนี้ก็จะคือทำงานอัตโนมัติ
ครับ
ใช่ค่ะก็คือสมมติว่าถ้าเกิดไฟปุ๊บเนี่ยเราโยนเข้าไปเขาจะทำงานโดยอัตโนมัติที่สำคัญก็คือคนไทยเป็นคนคิดเป็นของหนูเนี่ยมันไม่เป็นอันตรายด้วยนะสารข้างในเนี่ยมันเป็นสารตั้งต้นของปุ๋ยเป็นปุ๋ยได้
เป็นสารตั้งต้นของปุ๋ยเพราะฉะนั้นนี่
มาแล้ว
สารปรับปรุงดิน นีโน่ super humic plus
อะไรวะ
เป็นเม็ดเท่านี้นี่เป็นแร่ธรรมชาติเป็นแร่ธาตุธรรมชาติ
ที่ตั้งเยอะตั้งแยะมีเม็ดเดียวแล้วเอาไปดานฝังไว้ในดินเงี้ย
ไม่ต้องครับ
ถ้าอมไว้ใต้ลิ้นเนี่ยมันจะช่วยได้ดีไหม
ลากถึงออก ไม่ใช่เอาล่ะสนใจติดต่อมาครับสารปรับปรุงดิน
ต้นไม้ใบเฉาๆอะไรอย่างงี้เอาไปใช้ได้ไหม
ดีครับดีครับใช้ดีครับ
เพราะที่รีสอร์ทผมที่ปลายเนี่ยพี่
เดี๋ยวพี่ให้
มันอย่างนี้ต้นไม้มันกำลังจะโต
นะ
ดี
โอเคเดี๋ยวพี่ไปฉีดพ่นให้เลยอยู่ตรงไหนนะอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่อำเภอปายพี่
อำเภอปายมันชื่ออะไรเดี๋ยวพี่เอาทีมงานพี่ไปฉีดให้
ผมคิดว่าถ้าเผื่อใครดูรายการ
เดี๋ยวเดี๋ยวภูริ
ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกัน
ภูริพี่ก็ไปถ่ายให้แล้วไม่ใช่เหรอดูจากสถิติแล้วมันจะวนขึ้นไปทางนั้น เดี๋ยวไอ้นั่นต้องขายรองเท้าวิ่งมันต้องมาแน่ๆเลย
เอางี้พี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์น้อยไป
เฮ้ยจริงป่ะ
ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยมาตอนนี้ที่วิลล่าโมริดาจัดไป
เดี๋ยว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 
นี่แกพูดจริงพูดเล่นไอ้บ้าร
ถรถเนี่ยรถจริงเนี่ยคนที่ไปอ่ะ
ของพี่ใกล้เจ๊งแล้วหนูไม่ไป
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ
เอาเอาเข้า
ภูริ
เอาเรื่องละคร
เรื่องเรื่อง
ท่านผู้ชมเขากำลังกำลังเข้มข้นเรื่องละครกันอยู่คุณนีโน่กับคุณหนิงในฐานะผู้จัดครับคุณเลือกจักรจันทร์มาได้อย่างไรครับ
ตามความเหมาะสมครับถ้าดูจากลักษณะภายนอก
อ่า
ได้หลายท่านแต่ว่าถ้าดูฝีมือการเล่นแล้ว
ก็ได้ท่านเดียว
ก็มีอยู่คนเดียวที่น่าจะไปได้ตลอดรอดฝั่งถึงบท
เพราะมันต้องเล่นตั้งแต่อายุน้อยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าจักรจันทร์ยาเยอโบท็อกเขาถึงเขาสามารถ
ฝีมือถึงคำว่าถึงคือฝีมือถึง
แหมสามสิบกว่าจะบอกว่าไม่ฉีดเลยมันก็ไม่ได้เนาะ
เข้าใจว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องในยุคสมัยหนึ่งที่ไม่เหมือนยุคสมัยปัจจุบันค่านิยมของสามีกับภรรยามันมักจะเหยียดผู้หญิงว่าเอ้ยเดี๋ยวก็ต้องไปเป็นเมียเขาไม่ได้อย่าไปเรียนสูงๆเลยคือทุกคนเป็นช้างเท้าหลังหมดอะผู้หญิงในยุคสมัยหนึ่ง
คือคือพริ้งคือพริ้งเนี่ยโตขึ้นมาหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองพริ้งเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเขามีตัวตนแต่เขาไม่ได้ชื่อพริ้งนะครับเป็น
หมายถึงว่าเจ้าของบทท่านแต่งจาก
ท่านสุ
ชีวิตของ
แม่สุวรรณีสุคนธาเนี่ยท่านท่านเอาชีวิตจริงของเรื่องของเพื่อน
ของใครสักคน
รู้จักเอามาประประพันธ์เป็นเรื่องนี้ แล้วก็วิธีการมองของพริ้งง่ายที่สุดตอนนั้นก็คือเป็นผู้หญิงเรียนหนังสือมาน้อยสมัยนั้นไม่ค่อยมีผู้หญิงเรียนหนังสืออย่างมากก็แค่อ่านออกเขียนได้วิธีดีที่สุดคือหาผัวคือหาสามี
หาสามีรวย
เป็นจักรจันทร์มองพริ้ง คุณโทษเราสามีหรือคุณโทษพริ้ง
แต่ถ้าเป็นจันมองพริ้งจันคิดว่าก็เป็นเพราะพริ้งนั่นแหละ คือถ้าพริ้งเขารู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ต้องมีสามีถึงเจ็ดคนเราก็เลยรู้สึกว่าเออแม่เขาอาจจะมีความสุข happy ending กับหมอพินิจ
คือหมอหมอพินิจเนี่ยรักเขาจริงไหม
รักมาก
มากที่สุด
รักมากเลยรักแบบจริงๆเลย
สามีทุกคนของพริ้งรักพริ้งยกเว้นคนนี้
อ้าว
อ้าวภูริทำไมทำนิสัยแบบนั้นน่ะทำนิสัยเหมือนตัวจริง
ผม
ให้โอกาสให้โอกาสเขาอธิบายหน่อยฮะ
คือผมมีคนรักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยพยายาม
มายั่วเรา
อยากได้ผมฮะ ผมเนี่ยเป็นหมอใหม่มาไงแล้วก็คือหมอเก่าเนี่ยมันแบบ
ในเรื่องคือมีมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้
ไม่ได้ก็เป็นหมอใหม่มาเขาก็ต้องการความเล่าร้อนแล้วก็อยากมีอนาคตอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเนี่ยมีคนรักอยู่แล้วสุดท้ายเนี่ยมันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาจนแบบเราก็เลยกลับมาแก้แค้น
จริงๆพยายามจะเป็นคนดีแล้วนะ
ใช่มีมีช่วงที่พยายามที่จะเปลี่ยนเป็นคนดีเพราะว่า
เพราะว่าพิงค์มาหลอก
เพราะว่าเพราะว่าคิดว่าเขาเนี่ยมีลูกให้กับเรา จริงๆหมอคนนี้เป็นคนดีแต่ว่าถูกเหตุการณ์มันบีบบังคับอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยตอนนี้นะฟังกลับไปกลับมานะกลายเป็นว่าตัวละครนั้นดีนะดีหนึ่งแล้วนะอันแรกนีโน่บอกว่าพิงก็ไม่ได้เลวนะ
พิงก็ไม่ได้เลว
หมอหมอพินิจก็ไม่ได้เลวเป็นคนดี
หมอพินิจดีมาก
สุดท้ายก็พบกับชะตากรรมอันไม่ดี
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้ผมรู้สึกแปลกแล้วนะสมมุติเราไม่ไม่คิดอะไรดูละครแล้วด่าเลยเฮ้ยนี่ใหญ่นี่มันไม่ดีนู่นนี่นั่นนะ มันมีเหตุผลของเขาละ
แต่มีเหตุ
หมอก็มีเหตุผลของเขาว่าเขาเขารักจริง
แล้วแล้วคนคนดูกระแสส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าชีวิตนี้ถ้าเลือกผู้ชายได้อยากมีสามีเหมือนหมอพินิจ
เขาเขาเขาเป็นต้นแบบครับตัวละครตัวนี้เป็นเป็นต้นแบบของผู้ชายที่แบบในอุดมคติของผู้หญิงหลายๆคน
ซึ่งไม่มีอยู่จริง
ซึ่งไม่มีอยู่จริงในโลกนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีมันต้องมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เฮ้ยใครวะ
มันต้องมีแต่ไม่ใช่พวกเรา
คุณหมอสมประสงค์
ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ไอ้จีนนะที่ โอเคดีดีมีมีนี่ก็ไม่ได้เลวร้ายไม่ดีคือโน้ตเลยใช่ไหม
เขาคือพร้อมทำทุกอย่างตามใจตัวเองพร้อมที่กระทั่งทิ้งภรรยาทิ้งลูกตัวเองเพื่ออยากครอบครองผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ผมด้วยเป็นเพื่อนสนิทกัน
แต่ช่วงที่คุณยังมีชีวิตอยู่ผมจะไม่ทำอะไรนะ
แต่คุณมองนะคุณลวนลามสายตาตลอดนะ
อันนี้มันไม่ผิดกฎหมายนี่หว่า
คือหมอประสานจะหลง
มิติลึกมากเลยมันวิเคราะห์ตัวอื่นได้ด้วย
เขาจะหลงคือถ้าดูจริงๆเขาจะเล่นกันต่อครับเขาจะรู้เลยว่าเออพริ้งเป็นอย่างนี้เพราะอะไรอันนี้เกิดมามันต่อมาเป็นยังไงจังหวะ
ทุกคนจะเอาประโยชน์จากตัวเขา
ใช่
จริงๆพริ้งก็ต้องการผลประโยชน์
ระหว่างนั้นมีระหว่างทางด้วยกินนักศึกษาไปก่อน
ก็คือตอนได้หมอตอนได้หมอพินิจเรารู้สึกว่าเราได้สามีแก่ แต่พอมาเจอไพโรจน์เรารู้สึกว่าเออรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วสามีตายไปแล้วอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ผิด
ก็ไม่ผิด
อย่างนี้พี่ก็ไม่ได้ผิดนะ
พี่อยากได้คนวัยเดียวกันไง
ใช่
เขาเหมือนตัวเขาไงเขาไม่อยากได้ลุง
ไม่อยากได้ลุงไง เห็นไหมชัดเจนมาก
แต่พี่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าจะไม่ชอบคนโกหกถ้าเขาจับได้ว่าใครโกหกเขาปุ๊บเนี่ย
จะเลิกเลย
จากรักมากก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นเกลียดได้เลย
เหมือนหนิงเลย
ไม่คือคือจุดตรงนี้เป็นจุดน่าสงสารของเขาเหมือนกันถ้ามองเขาดีๆนะเพราะว่าเขาเสียใจจากทางนี้มาเราเขาคิดว่าเขาก็จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนคนนี้ทำกับโค้งกับข้าวทำไรคนคนนี้แต่กลายเป็นว่าเนี่ยอยู่ๆลาออกจากที่เรียนไปติดการพนันมาหลอกเอาเงินเขาไปอย่างเงี้ย
พิงรักใครมากที่สุด